หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่ 6 ตุ๊กตาผี ตอนล้มพลาย จากทางลมที่พัดลงมาตามเนินเขาข้าพเจ้ารู้ว่ามิใช่เกิดจากช้างโขลงนั้นกระสากลิ่นหรือได้ระแคะระคายพวกเราข้าพเจ้ารู้อีกด้วยว่าตราบใดที่เรายังอยู่ใต้ทางลมเช่นนั้นโอกาสมันจะรู้เบาะแสมีน้อยเต็มทีเว้นไว้แต่จะมีใครกระเร่อกระร่าออกไปขวางมันหรือทางด่านไว้ ตามธรรมดาช้างเป็นสัตว์ที่สายตาไม่ดีในภูมิประเทศที่แสงสว่างน้อยเช่นนั้นมันเกือบจะแยกไม่ออกระหว่างคนกับต้นไม้ภายในระยะ 30-40 หลาด้วยเหตุนี้เองขณะที่เสียงป่าแตกราบลงมาตามทางด่านตอนบนข้าพเจ้าจึงโบกมือให้ทุกคนเข้าไปที่กำบังต้นไม้ข้างทางปล่อยให้ช้างทั้งโขลงผ่านเราไปและบ้างก็ใกล้เกือบจะยื่นมือออกไปสัมผัสตัวมันได้ภายในอึดใจเดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเสียงช้างและเสียงต้นไม้ใหญ่น้อยที่ล้มระเนระนาดก็ลงเอยแต่เราก็ยังไม่ปลอดภัย ตาซาเกาะยกมือชี้ไปที่สันเนินที่ปกคลุมไปด้วยป่ารกอันแน่นทึบพลางก็พึมพำว่า ไอ้งาใหญ่ยังอยู่ ไอ้งาใหญ่ยังอยู่ที่นั่นอีกตัวนายไม่เข้าฝูงกับใครไม่ตื่นง่ายกับใครทำท่าว่าจะไม่ไปไหนเสียด้วยเราจะทำยังไงถ้าใช้ปืนไม่ได้ก็มีหนทางเลือกได้วิธีเดียวคือหาทางลัดหลีกมันไปข้าพเจ้าบอกทั้งทางขวาและทางซ้ายเป็นหน้าผาชันนายแม้แต่เลียงผาหรือเสือดาวยังหาทางขึ้นลงไม่ได้ด่านนี้เป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะพาเราลงไปในหุบเขาใหญ่ข้าพเจ้ามองตามมือแกชี้ขึ้นไปที่สันเนินตอนบนแล้วก็ถอนใจจึงอย่างตาซาเกาะว่าเจ้าพลายขนาดมหึมางายาวตัวหนึ่งกำลังง่วนอยู่กับการโน้มยอดไม้รวกลงมาปอกใส่ปากมันอยู่อย่างไม่เอาใจใส่อะไรในระยะเพียง200หลาเช่นนั้นร่างอันเทามนของมันทาบอยู่กับสีเขียวของป่ารวกและท้องฟ้าสีครามข้างหลังหันข้างเป็นเป้าอย่างดี ซึ่งยากที่ริกบี้.470ของข้าพเจ้าจะผิดได้แม้กระนั้นเมื่อไม่สามารถจะใช้ปืนเราทุกคนก็เหมือนถูกมัดมือมัดเท้ากำลังที่ข้าพเจ้าลังเลอยู่ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรลงไปนั่นเองตาเกิ้ลก็กระซิบขึ้นว่า แสงสว่างกลางวันยังเหลืออีกเกือบ2 ชั่วโมงนายเราควรจะไปได้อีกไกล แต่เราจะผ่านไอ้นั่นไปได้อย่างไรตะเกิลเราอาจจะหลบมันออกทางขวาหรือลัดเลาะป่าไปทางซ้ายแต่ทันใดที่เราขึ้นไปอยู่เหนือลม เป็นการแน่เหลือเกินว่ามันจะได้เบาะแสของเรา กะเหรี่ยงชราหันไปทางยางเปียนแล้วถามว่า เอ็งทำอย่างไรไอ้ยางเปียนเมื่อคราวเอ็งเข้าไปในหุบเขาใหญ่และกลับออกมาได้ข้าเอาขี้ของมันทาตัวนะตาเกิ้ลแต่แกก็เห็นแล้วว่าคราวนี้หาขี้ช้างทำยายากเสียจริงๆตาเกิ้ลหันไปมองหน้าคนนั้นทีคนนี้ทีในที่สุดก็เพ่งจับอยู่ที่เสือใหญ่คู่นั้นของตาซากอครั้นแล้วยิ้มละไมก็ปรากฏขึ้นที่ริมฝีปากของแกขณะที่พึมพำว่า ทำไมจะเป็นไปไม่ได้อะไรทำให้แกและข้าลืมไปตาสาเกาะงาก็งา2 ต่อ 2กลัวอะไรได้การแล้วล่ะนายได้การอะไรของแกตาเกิ้ลโธ่ ก็ไอ้ลูกสาวกับลูกชายของตาซาเกาะ2ตัวนั่นเลี้ยงมันไว้ทำไมแกคิดอย่างที่ข้าคิดบ้างหรือเปล่าวะซาเกาะ ในตาของยางแดง ผู้สูงใหญ่เป็นประกายเมื่ออ่านความหมายของตาเกิ้ลออกแกก็เอื้อมมือ ทั้งสองไปลูบหัวเสือใหญ่ทั้งคู่ ซึ่งหมอบอยู่แทบเท้าของแกอย่างภาคภูมิใจพลางก็พึมพำว่า ข้าเข้าใจแล้วตาเกิ้ล ข้าเข้าใจจริงของเองทำไมจะเป็นไปไม่ได้นางตัวนี้เคยล้มช้างใหญ่มาแล้วหลายตัวไอ้นั่นก็ลากวัวป่ามาให้ข้าเสียนับไม่ถ้วนถูกของเองตาเกิ้ลข้านึกขึ้นได้ตามซาเกาะมาทางนี้เถอะนายแกออกหน้าพาเราเลียบตามทางด่านเส้นนั้นขึ้นไปอย่างเงียบๆข้ามมอเล็กๆซึ่งประเดี๋ยวเรียบประเดี๋ยวขรุขระตลอดเวลาพยายามอยู่ใต้ลมเข้าไว้ทุกฝีก้าวนำเราใกล้ป่ารวกและเจ้าพลายตัวนั้นเข้าไปเสียงหักกิ่งไม้ซึ่งแต่แรกได้ยินแว่วๆก็ดังขึ้นทุกทีจนกระทั่งในที่สุดภูเขาของเลือดและเนื้อสีเทาลูกนั้นปรากฏอยู่ระหว่างกอรวกข้างหน้าในระยะไม่เกิน30 หลาเสียงไม้หักและเสียงหายใจฟู่ดังมาเป็นระยะระยะขณะนั้นเองซาเกาะก็หยุดก้มลงลูบศีรษะเสือสองตัวเบาๆพลางก็พึมพำอะไรของแกไม่ขาดปากประมาณสักเสี้ยวของวินาทีต่อมาแกก็ตบก้นมันส่งเสือสองตัวออกไปข้างหน้าข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนจะกลั้นหายใจต่อภาพและ เหตุการณ์ซึ่งปรากฏต่อจากนั้นไปภาพของเสือร้ายสองตัวคลานสี่ขาเข้าไปพาพญาสัตว์ใหญ่ซึ่งมันเข้าใจว่าเป็นเหยื่อจากพุ่มไม้นี้ไปสู่พุ่มไม้นั้น ตลอดเวลาธรรมชาติและสัญชาตญาณป่าดงพงพีดั้งเดิมบอกให้มันรักษาระยะอยู่ใต้ลมเข้าไว้ใกล้เข้าไปและใกล้เข้าไปโดยเจ้าพลายตัวนั้นไม่รู้สึกตัวเลย ลงท้ายเมื่ออยู่ในระยะที่มัน จะกระโดดถึงได้เสือร้ายทั้งสองก็แยกออกจากกันนางตัวเมียหมอบเข้าไปทางขวาเจ้าตัวผู้ออกทางซ้ายเพื่อหลีกเลี่ยงจากกอรวกซึ่งขวางหน้าเวลาล่วงไปอีกอึดใจเดียวเท่านั้นครั้นแล้วก็ฟ้าถล่มและแผ่นดินทลายเจ้าพลายทำเมินหมุนตัวกลับแผดเสียงร้องก้องไปในป่าพยายามชูงวงจะตวัดนางเสือร้ายให้กระเด็นไปจากก้านคอซึ่งมันขย่ำไว้แน่นขณะเดียวกันเจ้าลายเพื่อนของมันก็ฝังเขี้ยวเกาะแจอยู่กับคอหอยไม่ยอมปล่อย แม้พญาช้างสารจะแล่นถลาไปทางนั้นทีทางนี้ทีก็รวกที่ขวางหน้าอยู่เอ็นลู่และราบไปจากการเหยียบย่ำของมัน ตาซาเกาะถูมือด้วยความยินดีสีหน้าของแกบอกความตื่นเต้นเต็มที่ ต่อภาพที่ปรากฏข้างหน้าพึมพำอยู่ตลอดเวลาว่า ประเดี๋ยวก็เสร็จนายไม่มีช้างหรือสัตว์อะไรในโลกนี้จะทนทานอยู่ได้นานเมื่อถูกทั้งก้านคอและคอหอยเช่นนั้น อย่าอึงไปตาเกิ้ลเตือนถ้ามันจะไม่เป็นการเสียแล้วตาซาเกาะเฮ้ยเชื่อข้าดีกว่าตาเกิ้ลอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่นานแต่นั่นอะไรกันอย่าลืมคำโบราณซาเกาะช้างสารไม่ใช่จะได้ชื่อของมันมาเปล่าๆช้างสารก็งูเห่า ตาเกิ้ลร้องดูซาเกาะดู ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออกหูก็อื้อไปหมดด้วยเสียงแปลนของมันพลายตัวนั้นและเสียงคำรามลั่นของนางเสือร้ายเมื่องวงอันยาวและใหญ่เอื้อมมาตวัดรอบลำตัวอันลายพลอยที่คอต่อกระชากออกแล้วฟาดลงกับกอรวกจนแหลกยับไปทันทีอีกไม่กี่วินาทีต่อมาเจ้าตัวผู้ก็ประสบอวสานอย่างเดียวกันครั้นแล้วช้างพลายตัวนั้นก็ยกเท้าขึ้นกระทืบจนสองร่างเสือร้ายที่แน่นิ่งเหลวเละหารูปไม่ได้ท่ามกลางเสียงร้องของมันนั่นเองข้าพเจ้าเห็นตาซาเกาะยืนตะลึงอยู่กับที่น้ำตาไหลลงมาอาบแก้มพึมพำไม่ขาดปากว่าเท่านั้นเองอวสานของเสือข้าเหมือนเมื่อคราวนางกากุละมันสังหารเลือดในอกของซาเกาะดับสูญไปต่อหน้าต่อตา บอกข้าหน่อยตะเกิ้ลว่ามันเป็นไปได้อย่างไรช้างสารจะเป็นช้างสารเสมอสาเกาะไม่งั้นมันก็รักษาชีวิตของมันอยู่ในป่านี้ไม่ได้ข้าเสียใจซาเกาะที่แนะให้แกทำอย่างนั้นสีหน้าของยางแดงผู้ชราหาความรู้สึกไม่ได้ในตาทั้งคู่ก็แดงกำราวกับถ่านไฟขณะที่ตอบว่าแต่ข้ายังอยู่ตะเกิ้ลข้ายังอยู่สำหรับจะแก้แค้นแทนมันตราบใดที่ช้างตัวนี้ยังอยู่เราผ่านเข้าไปทางกากุละไม่ได้ตราบใดที่มันยังอยู่ข้าไม่อาจลืมเสือสองตัวนั่นเพราะฉะนั้นมันต้องตายแกจะทำอย่างไรซากอในเมื่อไม่ยอมให้ใช้ปืนข้าพเจ้าถามยางแดงชราถอนใจ เอาไว้เป็นภาระของสาเกาะกับยางเปียนเถอะนายข้าหรือสาเกาะยางเปียนสงสัยเอ็งนั่นแหละตาซาเกาะตอบแกให้ข้าทำอย่างไร ทำอย่างที่เอ็งล้มช้างใหญ่และลูก3 คนของข้าสาเกาะคราวนั้นเรามีถึง4 คนด้วยกันถึง2 คนเราก็อาจจะทำงานสำเร็จถ้าเอ็งกล้าพอยางเปียนหัวเราะเบาๆขณะที่บอกว่า <laughs> ใครๆก็พากันว่าข้าบ้าบ้าบอบอแทนที่จะคิดว่าข้ากล้าพออย่างคนอื่นๆกล้า มาซาเกาะเราสองคนจะช่วยกันล้มไอ้งาใหญ่ตัวนั้นให้ได้ตะเกิ้ลก้าวออกไปข้างหน้าซาเกาะถ้าไม่พอข้าขอช่วยอีกคนสามขาไม่มีประโยชน์อะไรปล่อยข้ากับไอ้ยางเปียนดีกว่านายจะได้เห็นเป็นขวัญตาด้วยแกส่งคาบศิลา3 ปลอกของแกให้กับลูกหาบคนหนึ่งแล้วก็ชักมีดซุยวิ่งปราดออกไปข้างหน้ายางเปียนกระเรียงแคระก็วิ่งตามไปในขณะนั้นเจ้าพลายทะเมินหันหลังกลับลงสันเนินไปทางฟากตรงกันข้ามเสียงกิ่งไม้หักโครมครามและเสียงร้องของมันดังมาเป็นระยะระยะตาซาเกาะกับเจ้ากระเรียงแคระหยุดฟังอยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็หันกลับเข้าไปที่กอไม้รวกลงมือฟันโคนของมันทำเป็นหอกสั้นๆพอเหมาะกับมือได้ตามจำนวนที่ต้องการพลางก็กวักมือให้เราตามไป ข้าพเจ้าอดใจสั่นไม่ได้เมื่อได้คิดว่าเหตุการณ์อะไรบ้างจะเผชิญอยู่ข้างหน้าข้าพเจ้าเคยเห็นการล้มช้างโดยวิธีนั้นมามากแล้วจากพวกกระเรียงล่างและกระเรียงบนแม้กระนั้นอย่างน้อยที่สุดก็จะต้องใช้ชายฉกรรจ์ที่ใจกล้าที่สุดถึง4 คนสำหรับทำให้มันเป็นอัมพาตทั้ง4 ขาข้าพเจ้าบอกตามตรงว่ามองไม่เห็นเลยว่า ลำพังเพียง2 คนและโดยชายชราอย่างซาเกาะและเจ้ากระเรียงแคละบ้าๆบอๆอย่างยางเปียนจะกระทำสำเร็จได้อย่างไรกำลังลังเลใจอยู่ก็พอดีได้ยินเสียงตาเกิ้ลเอ่ยขึ้นข้างๆหูว่า ลองตามไปดูกันเถอะนายจะได้ดูกันว่าใครมันแน่กว่าใครช้างหรือคน แต่แกคิดหรือตาเกิ้ลลำพัง ตาซาเกาะกับยางเปียนจะปราบเจ้าพลายตัวนั้นได้ ตาเกิ้ลถอนใจ ไอ้ยางเปียนชำนาญการล้มช้างวิธีนี้มานานส่วนตาซาเกาะนะเวลาธรรมดาก็ดูไม่มีพิษสงอะไร แต่โกรธขึ้นมาแล้วเห็นช้างเท่าหมู มันคงจะเป็นการต่อสู้ที่น่าดูพอใช้ตราบใดที่มันน่าดูจะแปลกอะไรนายว่าช้างจะตายหรือคนจะตาย ข้าพเจ้าหันไปโบกมือให้พวกลูกหาบรีบตามมาแล้วก็รีบติดตามตาซาเกาะและยางเปลี่ยนไปเสียงกิ่งไม้หักและเสียงเครืออยู่ในลำคอของช้างตัวนั้นยังคงดังอยู่ข้างหน้าข้าพเจ้าเห็นตาซาเกาะและยางเปียนวิ่งปลาดไปจากพุ่มไม้หนึ่งไปยังอีกพุ่มไม้หนึ่งตลอดเวลาพยายามอยู่ใต้ลมเข้าไว้ทันใดที่ข้ามสันเนินนั่นเองทางลมก็เปลี่ยนตาซาเกาะและยางเปียนหยุดชะงักทันทีหยิบฝุ่นขึ้นโปรยหาทางลมใหม่แล้วก็ย่องเข้าไปชั่วเวลาไม่ช้าไม่นานร่างอันมหึมาของเจ้างาใหญ่ตัวนั้นก็ปรากฏขึ้นข้างหน้าตาซาเกาะหยุดล้มลงหยิบฝุ่นขึ้นโปรยหาทางลมอีกครั้งพลางก็พยักพเยิดกับยางเปียนแล้วสองคนก็แยกออกจากด่านกึ่งก้มกึ่งคลานเข้าไปสองฟากข้างของมันชั่วขณะหนึ่งเจ้าพลายตัวนั้นหยุดนิ่งเหมือนจะสำนึกภัยงวงอันยาวและใหญ่ของมันชูขึ้นไปในอากาศสอดสายหากลิ่นที่ผิดสังเกตตาซาเกาะและยางเปียนก็หยุดด้วยแต่ทันทีที่งวงของมันลดลงทั้งสองก็ขยับเท้าเข้าไปอย่างเงียบๆและแผ่วเบาเหมือนเงาของต้นไม้หรือรอยอสรพิษเลื้อยอีกอึดใจเดียวเท่านั้นตาซาเกาะและยางเปียนก็เข้าไปแอบอยู่หลังกอรวกเป็นระดับเดียวกันกับสองเท้าหลังของมันและไม่ห่างเกิน2 วาพลางก็หยิบไม้รวกซึ่งฟันปลายแหลมเป็นรูปฝานบวบออกมาจากปากที่คาบไว้คอยทีอยู่อีกครู่หนึ่งผ่านไปงวงซึ่งหยุดสายและหูที่ใหญ่เหมือนใบบัวหลวงซึ่งหยุดกระพือบอกให้รู้ว่าขณะนั้นเจ้าพลายกำลังสงสัยเต็มทีเคราะห์ดีหรือร้ายก็ตามลมซึ่งเป็นใจกับชายทั้งสองมาแต่ต้นเริ่มเปลี่ยนทิศอย่างกระทันหันมันได้กลิ่นแน่ใจบ่ายศีรษะอันใหญ่กลับล้องแปลนม้วนงวงจุกปากและพุ่งเข้าใส่ตาซาเกาะทันที แต่ในอาการหมุนตัวของมันนั่นเองเจ้าพลายทะมึนเท่ากับยื่นขาหลังข้างที่อยู่ใกล้ยางเปียนเข้าไปอีกเราเห็นเจ้ากระเรียงแคละผุดทะลึ่งลุกขึ้นสุดตัวหัวเราะก้องและปลาดออกไปข้างหน้าเหลาสั้นในมือของมันพุ่งเข้าที่เอ็นต้อยเท้าหลังข้างนั้นเสียงหัวเราะของมันเท่าๆกับบาดแผลที่ได้รับทำให้เจ้าพลายหันกลับส่งเสียงแปลนด้วยความโกรธตาซาเกาะซึ่งผลจากงวงที่มันฟาดลงไป บนกอรวกเตี้ยๆที่แกหลบอยู่ไปนิดเดียวก็เพ่นออกจากที่และพุ่งไม้รวกในมือเข้าที่เอ็นต้อยข้างเท้าหลังอีกข้างหนึ่งด้วยความแม่นยำอีกครั้งหนึ่งศีรษะอันใหญ่ราวกับขอบกระด้งฝัดข้าวพร้อมด้วยงาอันยาวเกือบลากดินหันกลับและอีกครั้งหนึ่งอย่างเปลี่ยนผู้วิ่งสับไปอยู่หลังกอรวกคนละฟากกับที่เดิมก็ปลาดออกมาจากที่ปักเหลาไม้รวกเข้าที่เอ็นต้อยเท้าหน้าซ้ายเมื่อเจ้าพลายตัวนั้นหันเข้าใส่มันด้วยความโกรธจัดตาสาก็ปลาดออกจากที่ปักเหลาอันแหลมคมเข้าที่เอ็นต้อยเท้าหน้าขวาข้าพเจ้าเคยเห็นพวกปิกมี่ในป่าอิตุริล่าช้างด้วยหอกจากภาพยนตร์ผจญภัยในแอฟริกาข้าพเจ้าเห็นพวกชาวป่าในทวีปเดียวกันทำลายมันด้วยวิธีอื่นมาก็มากและจากความจัดเจนของข้าพเจ้าเองเคยเห็นพวกกะเหรี่ยงบนล้มช้างด้วยวิธีนี้มานักต่อนักแม้กระนั้นก็ไม่เคยเห็นการล้มช้างที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและขณะเดียวกันเต็มไปด้วยความสมเพชเวทนากับครั้งนี้ขณะที่รายอื่นๆต้องใช้คนที่ชำนาญไม่ต่ำกว่า4คนขึ้นไปบางรายต้องยกขโยงไปช่วยกันทั้งหมู่บ้าน เจ้าพลายตัวนี้ ต้องการเพียงยางเปียนและตาสะเกาะ2คนเท่านั้นสำหรับทำลายมันเกือบครึ่งชั่วโมงเต็มๆการต่อสู้ดำเนินไปในแบบเอาเถิดเจ้าล่อเช่นนี้เกือบครึ่งชั่วโมงเต็มๆทุกนาทีหมายถึงการต้านทานของพญาช้างสารลดน้อยลงไปเมื่อเหลาไม้ลวกเล่มใหญ่เสียบเข้าทั้งสี่ขาต่อมาที่คอต่อและหัวใจจนกระทั่งร่างอันใหญ่ประหนึ่งภูเขาร่างนั้นไม่สามารถจะขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ได้นอกจากงวงที่สายไปมาในอากาศนอกจากเสียงที่แผดลั่นสนั่นป่าตาเกิ้ลยืนเงียบกริบอยู่ตลอดเวลาเอื้อมมืออันเย็นเฉียบมาแตะแขนข้าพเจ้าพลางก็พึมพำว่า เท่านั้นเองนายหมดฤทธิ์อีกต่อไปเดี๋ยวก็ล้มสำหรับจะเป็นเหยื่อพวกไอ้ลายกันหนอนทีหลังเสียงหัวเราะของยางเปียนดังขัดจังหวะมาจากช้างตัวนั้นขณะที่มันตะโกนบอกว่า <laughs> พานายเข้ามาเถอะตะกั้นมาช่วยกันดูว่าจะทำยังไงกับมันต่อไป เจ้าพลายทะเมินซึ่งเพียงครึ่งชั่วโมงที่แล้วมานี้เองเต็มไปด้วยความดุเดือดและน่ากลัวกลายเป็นก้อนเนื้อที่ถูกตรึงอยู่กับที่โดยไม่สามารถจะกระดิกกระเดี้ยไปทางไหนได้งวงอันใหญ่ของมันสายช้าและต่ำลงทุกทีงาอันยาวทั้งคู่ก็ถูกกดนิ่งอยู่กับพื้นดินเหลาสองเล่มเปิดเส้นโลหิตใหญ่ที่ก้านคอถัดจากแผลที่เขี้ยวของเสือร้ายเปิดไว้และกกหูของมันไหลโกลกไม่ขาดสายอีกหลายเล่มก็เข้าลึกถึงหัวใจ แต่ละแห่งฉกรรจ์ไม่ต่างกว่ากระสุนปืนขนาดใหญ่จะออกฤทธิ์ได้เสียงแปลนของมันเปลี่ยนเป็นโอกอยู่ในคอเบาๆและแผ่วลงทุกทีข้าพเจ้ารู้สึกว่าอวสานของมันมาถึงอย่างไม่มีที่สงสัยเหลืออยู่ก็แต่เวลาเท่านั้นว่าเมื่อไรมันจะล้มเหลียวกลับไปดูซาเกาะเห็นแกนั่งซึมกระทืออยู่ข้างกอรวกถัดไปจึงถามว่า ได้รับบาดเจ็บที่ไหนบ้างหรือเปล่าซาเกาะ ยางแดงร่างยักษ์เงยหน้าขึ้นดูข้าพเจ้าด้วยน้ำตาคลอชั่วขณะหนึ่งแกก็ดูเหมือนจะไม่เข้าใจในคำถามของข้าพเจ้าครั้นแล้วก็ถอนใจยาวยกมือชี้ที่ทรวงอกด้านซ้ายพึมพำว่า ที่นี่นาย ตาซาเกาะ เปล่าไม่ใช่ถูกงวงหรืองาของไอ้นั่น แต่เพราะเสียลูกทั้งสองของซาเกาะไปตาเกิลและข้าพเจ้ามองดูตากันเข้าใจและนิ่งอยู่นานในที่สุดกะเหรี่ยงชรักจึงเอ่ยขึ้นว่าชีวิตของคนเราเป็นอย่างนั้นเองซาเกาะ ของรักของเรามักจะรักษาไว้ไม่ได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งจะต้องเสียมันไปแต่ประหลาดอะไรเมื่อเรายังมีลมหายใจเมื่อเหนือหัวขึ้นไปยังมีพระอาทิตย์อยู่ในท้องฟ้าเมื่อค่ำลงมาก็ยังมีแผ่นดินวันหนึ่งเราจะพบความรักใหม่ของรักใหม่ ซากอตาเป็นประกายขณะที่ตอบ แต่มันก็ชดเชยกันไม่ได้ตาเกิ้ล กับลูกเมียของข้าและเสือสองตัวที่ข้าเสียไปข้าจะนอนไม่หลับเลยจนกว่าจะได้แก้แค้นนางกากุละให้สาสมแกจะได้แก้แค้นมันตาซาเกาะเมื่อไปถึงหุบเขาใหญ่ตาเกิ้ลพึมพำแกจะได้แก้แค้นแทนลูกเมียและเสือเลี้ยงที่แกรักสองตัวซึ่งตายไปเมื่อไปถึงที่นั่นพูดแล้วแกก็ลุกขึ้นหันไปรับปืนคาบิน3ปลอกจากลูกหาบคนหนึ่งซึ่งแกฝากไว้ครั้นแล้วก็เดินก้มหน้าดุมๆตรงไปที่เสือเลี้ยงสองตัวของแก ถูกกระทืบแหลกเหลวอยู่ยางเปียนมองตามแกไปจนลับตาส่ายหน้าไปมาช้าๆแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าน่าประหลาดไหมนาย ผู้ชายเรานี่มีจุดอ่อนด้วยกันทุกคนตาเกิ้ลมีจุดอ่อนเรื่องยายตาซาเกาะเรื่องลูกไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงตาเกิ้ลพยักหน้า ก็จุดอ่อนของเอ็งละยางเปียนอยู่ที่ไหน <laughs> ข้าหรือตาเกิ้ล ข้านะแกหรือใครๆก็รู้ว่าจุดอ่อนของข้ามันอยู่ที่อดทำอะไรบ้าๆบอๆลงไปไม่ได้แกอยู่ป่ามานาน เป็นพรานมาก็ตั้งแต่เมื่อเกิดเคยเห็นใครล้มช้างอย่างที่ข้ากับตาซาเกาะล้มบ้าง นึกขึ้นมาแล้วยังเสียวสันหลังไม่หาย งั้นทำไมแกถึงกล้าทำลงไปยางเปียนข้าพเจ้ามองดูเจ้ากระเหรี่ยงแคละอย่างอัศจรรย์ใจยางเปียนได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> กล้าใครว่านายอย่างเปลี่ยนกลัวแทบตายทำลงไปเพราะอายตาซาเกาะแกต่างหากอย่างเปลี่ยนว่าบ้าบ้าบอบออยู่แล้วตาซาเกาะยังมากกว่าอย่างเปลี่ยนไปเสียอีกแต่คนเราเวลาโกรธนะบ้าบ้าบอบอทั้งนั้นแหละนาย มันหันไปดูเจ้าพลายซึ่งขณะนั้นโอนเอ็นอยู่บนเท้าทั้งสี่งวงที่สายหยุดสายอีกต่อไปได้ยินแต่เสียงคลืดของน้ำซึ่งกลิ้งอยู่ในท้องหูก็หยุดกวัดไกว ในขณะที่เรายืนดูกันอยู่นั่นเอง เข่าหน้าทั้งคู่ก็คูทรุดลง ศีรษะทิ่มดินได้ยินแต่เสียงคลืดอีกครั้งแล้วร่างอันมหึมาของมันก็ล้มคลืนลงตะแคง ขาทั้งสี่สั่นระริกอยู่หน่อยหนึ่งก็แน่นิ่งไปอย่างเปลี่ยนหันไปยิงฟันขาวกับตาเกิ้ลบอกว่า <laughs> นี่เสียดายไหมตาเกิ้ลงาคู่นั้นหลายสิบช่างทีเดียวแต่ก็เอาไปไม่ได้ใครว่าเขาฆ่าช้างเอางาก็ว่ากันว่าทุเลศอยู่แล้วฆ่าสิฆ่าช้างงางามที่สุดคู่หนึ่งแล้วก็ไม่ได้อะไรคิดดูเธอว่าแสนทุเรศสักเพียงไหน <laughs> ตาเกิ้ลถอนใจเฮ้ยอย่าวิตกไปหน่อยเลยอย่างเปลี่ยนเอ้ยอย่างน้อยเองก็ได้ความบ้าบ้าบอของเองพอแล้วเจ้ากระเหรี่ยงแคละทำท่าเหมือนจะอ้าปากตอบแต่แล้วก็ยักไหล่พลางก็หัวเราะอยู่ในลำคอต่อมาก็ออกหน้านำเราลงไปสู่หุบเขาตามทางด่านอย่างที่ตาซาเกาะแนะไว้แสงแดดที่ฉายจับอยู่ตามยอดไม้เหนือเนินเขาโดยรอบเลือนรางลงไปทีละแห่งสองแห่งภายในหุบคลึ้มลงทุกทีท่ามกลางความสงัดและเสียงเรไรที่ร้องเพรียกอยู่เสียงชะนีโหยมาจากต้นว่าใหญ่ของไหล่เขาตรงกันข้าม อย่างเปลี่ยนพาเราตามทางด่านลงไปสักครู่แหงนหน้าขึ้นดูต้นไม้โดยรอบแล้วก็เลี้ยวขวาอีก5 นาทีต่อมาก็ถึงแอ่งน้ำใหญ่ ใสเหมือนตาตั๊กแตนและเต็มเปี่ยมอยู่ข้างเชิงเขาซึ่งมืดคลึ้มลงทุกที ข้าพเจ้ารู้สึกว่าอากาศเย็นจัดลงอย่างกระทันหันและทันใดที่เวลามืดสนิทลง หมอกเริ่มลอยมาจากทิวเขาโดยรอบปกคลุมหุบเขานั้นเหมือนม่านสีเทาจนแลไม่เห็นท้องฟ้าอีกต่อไปเรากางเต็นท์และก่อไฟหุงต้มได้ไม่ช้าไม่นานตาซาก็ตามมาทันวางคาบศิลาสามปลอกของแกพิงกับต้นไม้ข้างๆนั่งยองๆลงเอามืออังไฟแล้วก็พึมพำว่าจะเย็นอย่างนี้เรื่อยไปและเย็นจัดขึ้นทุกคืนจนกว่าจะถึงหุบเขาใหญ่คืนนี้นอนระวังหน่อยนายแกเห็นร่องรอยอะไรหรือซาเกาะข้าพเจ้าถามตาซาเกาะตอบว่าอีจ่าฝูงที่เตลิดผ่านเราไปเพราะกระสากลิ่นหรือตกใจอะไรพาโขลงของมันกลับมาที่เก่าอีกมันอาจจะพากันลงมากินน้ำที่นี่แต่ก็อาจจะไม่มาถึงกระนั้นระวังไว้หน่อยแหละดี